โอ้ว่าสิถามอยู่เรื่อง
ให้เพิ่น
สมทบทุนในการสร้างบ้านน้องปลานี้
แต่ก็ แม่น แต่ก็ให้น้องปลาเพิ่นได้จับได้ขอบบุญขอบคุณแล้วก็เก็บไว้แม่นให้เบาเตียงเพิ่นเก็บไว้เนาะ
โอ้เพราะว่าทางไอ้เพิ่นเป็นผู้กำเงินเนาะแล้วก็เป็นผู้สิเฮ็ดผู้สิสร้างให้
แม่นผู้กำเงิน แม่น
จังไดเพิ่น บอกให้มาประกอบส่วนตัวใด เอาดินเข้าบ่
เรื่องเอาดินเข้าแม่น
เอา
เพิ่นก็ถามอยู่ว่าได้จังรถแบบมื้อนี้พ่อได้ถามมาน้าบ่าวของน้องปลาเพิ่นว่าทั้งสร้างน่ะเพิ่นบ่ได้เพิ่นสิเอาใส่รถไถแล้วเพิ่นสิเหมาเลยนะว่าตกอยู่เท่าใดเท่าใด
อ๋อแบบว่า เหมาบนหลังเลยคอยสิเอาเข้ามันเต็มนี่เท่าใดเท่าใดสิเว้าซั่น
แม่น แม่นเหมามาเลย
แบบบริจ้างเป็นรถนี่ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับซองบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ แนมเห็น ดอกมะขามน้อยเนาะพี่น้องก็ คิดฮอด อดีตเก่าเข้าหลังแต่ยังน้อยเด้เนาะพี่น้องเนาะ ตำ พริกเกลือพี่น้องเลยเนาะแล้วก็ จังใดเพิ่นเอิ้นก้อยดอกมะขาม หรือว่าเอาเกลือปิ้งนัวตำมาพริกจักน้อยพี่น้องขยุ่มขยุ่มกับดอกมะขามแล้วก็ยอดใบมะขามอ่อนพี่น้องเลย อุ้ยก่อนที่เสียหญ้าปลูกก้าปลูกข้าว นี่แหละเนาะแต่งแก้วลงไปนั่ง ห่มมะขามพี่น้องเลยปุ้ยพากันกินยอดมะขามหรือว่า กินดอกใบมะขามน้อยพี่น้อง กินดอกมะขามน้อย คักแซ่บขนาดพี่น้องเลยเว้ามาแล้วก็กินฮอด แต่ตอนยังน้อยเนาะเอ้าจังใดกะทางบ่าวต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ บ้านอยู่เฮือนของน้องปลาเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะ ถือว่า เว้ามาแล้วก็ เวลานาทีหรือว่า วันเดือนปีก็ไวอยู่ได้พี่น้องเนาะ การเจริญก็ไปไวเติบเนาะ แต่ก่อนเคย ตีเข่าตีน้ำตอนนี้บ่มีแล้วเนาะใส่รถปั่นเครื่องนวดเข่าบุญวัดบุญวัดเนาะ เคยละว่านกันเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำยุคนี้ก็เริ่มสิบ่มีมีแต่จ้างกับ จ้างเนาะพี่น้องเนาะ จังว่า เคยขี่ล้อขี่เกียนคือเพิ่นว่าบัดนี้ขี่รถจักร ขี่รถไถก็ ยากแล้วพี่น้องเอ้ย ไวอยู่เลยเนาะการเปลี่ยนแปลง เคย นอนผาไม้กระจาดเคยนอน เถียงไห้เถียงนาก็เริ่มสิบ่อยากมีแล้วเถียงนาก็ซ้ำเฮือนแล้วคุมื้อนี้จังว่าพูดโตสิว่าจังใด จังว่าเอ้า นี่แหละเนาะ จังใด อังน้องปลาน้องแววตาเพิ่นบ่แม่นหลอนเบิดแล้วบ่ก้นขี้หม้อหนึ่งเฮานี่ โธ่เนาะ เฮ้อ
เหตุการณ์ลอยบ่ได้
หมู่พาทาแป้งเพิ่นทานว่าขี้หมูเหมาะเนาะกระโพดดอก
สบายดี
โอ้ยสบายดีสบายดี โย่ใช่เลยคือขาวไอ้ช่อยคือเก่าน้องปลา หืม
ได้จักรอบน้องปลา
เนาะ
บ่จักรอบเลย
อ่ะ นี่ไม่ก่อน
ถูแล้วจนดำ
แสดงว่าห้วยใส่ครีมใส่แชมพูสูตรได้คือว่า รวดเร็วทันใจแท้เนาะ
สู้ได้น้องปลาการูเกี้ยวบ่
บ่
สู้ได้จ้ะ
ฮะ
ซื้อเนี่ยได้สบู่สู้เนี่ยบาต้าเราสนใจเด้
โยขี่หมอเจ้ามัน อันนี้บ่
บาต้าเราสนใจเลยฮะสู้ได้น้องปลา
เนาะ
ก็สู้ทั่วไปหั้นแหละ
กาสบู่ทั่วไป
สีหยังสีหยัง
เนาะโอ้มีของ
สีส้ม
โอ้สบู่เป็นเน็ตบ่ เป็นบ่
เลย
โอ
ถือว่า
้
บ่ธรรมดาอยู่ได้ฉันเนาะ
คักกะลีเนาะ เมื่อนี่ซื้อก่อนข่อย
คอยมาเห็นหน้าดำปื้อๆวันนี้แล้วเกี้ยงจิ้วคือเก่า
ก็เราสิเป็นเงาะป่าหูคือนี่เด้อ
ฮะได้ จังไดคือพากันคิดคอนเทนต์แต่ท่าหน้าดำแท้ช่วงนี้บุญบั้งไฟหลายบ่
โอ้ยเนาะกะยันแม่นอยู่น้องมวยเพิ่นเป็นคนขี้คอนเทนต์เนาะข่อยกับน้องปลาก็นั่งอยู่นี่แหละก็เพราะว่ามื้อนี้เนาะก็ได้มามอบเงินบ่แม่นมามอบเงินคือมาให้น้องปลาเพิ่นได้เห็นว่ามีFC เพิ่นให้สาวแววรับสะพานบุญเนาะ
เอาโอ
เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
้ว่าสิถามอยู่เรื่อง สมทบทุนในการสร้างบ้านน้องปลานี้
แต่ก็ แม่น แต่ก็ให้น้องปลาเพิ่นได้จับได้ขอบบุญขอบคุณแล้วก็เก็บไว้แม่นให้เบาเตียงเพิ่นเก็บไว้เนาะ
โอ้เพราะว่าทางไอ้เพิ่นเป็นผู้กำเงินเนาะแล้วก็เป็นผู้สิเฮ็ดผู้สิสร้างให้
แม่นผู้กำเงิน แม่น
จังไดเพิ่น บอกให้มาประกอบส่วนตัวใดเอาดินเข้าบ่
เรื่องเอาดินเข้าแม่น
เอา
เพิ่นก็ถามอยู่ว่าได้จังรถแบบมื้อนี้พ่อได้ถามมาน้าบ่าวของน้องปลาเพิ่นว่าทางสร้างน่ะเพิ่นบ่ได้เพิ่นสิเอาใส่รถไถแล้วเพิ่นสิเหมาเลยนะว่าตกอยู่เท่าใดเท่าใด
อ๋อแบบว่า เหมาบนหลังเลยคอยสิเอาเข้ามันเต็มนี่เท่าใดเท่าใดสิเว้าซั่น
แม่น แม่นเหมามาเลย
แบบบ่ได้จ้างเป็นรถนี่
เพิ่นว่ามันบ่มีรถแบบว่าเป็นรถหกล้ออิหยังเข้ามา เพิ่นว่ามันน้อย
โดยเนาะแม่นได้ถ้าว่ามันน้อยมีด้ามเพื่อนด้ามหยังเพิ่นก็บ่เอารถแมคโครหรือว่า นี่มาจกดอก
แม่นแม่น
จังได๋ซะน้องปลา ทางอ้ายเพิ่นได้แจ้งหยังเพิ่มเติมอยู่บ่แบบว่าเกี่ยวกับเพื่อน
บ่มี
ทีละสเต็ปเนาะ
เลย
ว่าตอนนี้ทางอ้ายเราก็ยังบ่ได้มาแต่ฝั่งไทยเลยเก็บไว้น้ำเจ้าก่อนบ่ น้ำน้องแววตาก่อนบ่
แม่นแม่น
เอา
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นมาก็สิได้มอบให้ทางอ้ายเพิ่นเนาะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ออกสื่ออยู่บ่
ชื่อ ปาเสิร์ชสุรินทร์
โอ้พี่เสิร์ชผู้ที่ว่า
แม่น
ฝากมาทางบ่าวต้ามื้อนั้น
เพราะว่า สาวเวียก็อ่านจากไลน์เพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าบ่ให้ฝากชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็บ่ได้ว่าใดดอกแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่เป็นหยังดอกเนาะ
แม่น บอกเพิ่นน่ะเคยช่วยอยู่เพิ่
เพิ่นเคย ช่วยแล้วก็เห็นบ่าวต้าคือเว้าชื่อเสียงเพิ่นอยู่เนาะ
น แม่นเพิ่นบ่ได้ว่าหยังดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นถามอยู่มีสองคนนี่แหละเพิ่นก็
โดย
สาวบุญแล้วก็น้องแววตาเพิ่นว่านะเพิ่นว่าน้องแววตาอ่านไลน์นี่เด้อเพิ่นว่า
ว่าเห็นแต่ว่าเพิ่มเพื่อนใหม่ที่เนาะนึกว่าเพิ่นบ่ได้ทักมาเนาะ
เจ้า เอานั่นแหละเพิ่นก็ ถามทางแววตาแหละเพิ่นว่าอยากติดต่อทางน้องแววตาเพิ่นว่าติดต่อน้องแววตาบ่ได้มื้อนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ได้แล้วเนาะ
โดย โดย
ทางพี่เพิ่นเอาขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆซั่น
โดย
แต่ว่าทางใด แบบยังบ่ได้แกะอยู่บ่นี่
ยัง
ปลาว่าจั่งใดน้องปลาคือบ่แกะหรือว่าถ้าสร้างเพิ่นเฮ็ดเองบ่
ถ้าสร้างเพิ่น
โยเนาะมันก็ต้องพ้นผู้แล้ว
ไปสร้างเพิ่นมากอกขึ้นหัวบ่
<laughs> เฮาบ่แม่นช่างเนาะ
แม่น
คอยจับคอยหยังนำเพิ่นได้อยู่แต่ว่าเฮาสิไป จวดจาดก่อนเพิ่นบ่ได้ได้ ใช้ชะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดบ่
ยังบ่ได้มาไปดอง
โอ้ดองที่เจ้าไปซอยมื้อเช้านี้มื้อคืนนี้
ไปดอง
โดย
พี่น้องบ่เลยจ้ะนะ
นี่แหละคนนี่เฮือนไก่นะ
โอ้จำพอจังว่าหาวนอนเบิกวากเบิกบากอยู่
เพื่อนใกล้เลยไปซอยตั้งแต่12โมงหรือว่าบ่ายโมงหนึ่งเนาะพี่น้องตี 1ตี 2ได้ไปนึ่งข้าว
ฮีตคองทั้งนี้แนวนี้ได้พี่น้องเนาะพี่น้องนี่ช่วยกันหรือว่าเฮือนใกล้เฮือนเคียงช่วยกัน
งานดอง แม่นบ่ได้อยู่บ่ได้นอนว่าแล้วก็ได้
ไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่ครัวกิน
แม่น
ถือว่า มันคืออันทางนาบาวเจ้าเด้ ได้แต่งเรียบร้อยแล้วบ่
น้าบ่าวเขากับน้าสาวเขายังบ่ทันแต่ง่
แน เนาะ หาไว้ว่าเชลอยู่นะฮะรอกันตั้งหลายปีว่าซั่นโอ้ยจึงมาพ้อกันเนาะ
มาเจอกันอยู่สวนมันต้น
เรียบร้อยเลย
โดย
น้องปลาเว้าแล้วบาดนี้เอ้า
ผมลิขิต บ่เพราะว่าเจ้าโตเพิ่นก็บอกแล้วมื้อน่ะเจ้าโตเพิ่นเว้าแล้ว
โอ้ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนมันบ่
ฮะเราว่า
น้าบ่าวเขาขึ้นไปบ้าน เด้บ้านป้าข้อยแล้วเพิ่นน่ะ
ไปเจอรักแท้อยู่พุ่นบาด
<coughs>
แม่นจื้อรักแท้พูดได้เฮือนแถมซานคือเพิ่นว่าเนาะ
นี้
โดย
คือเว้าอะไรพี่น้องเอ้ยถ้าว่าสิเป็นนิ่งเป็นแน่นกันนี่ มาหากันคือเก่าได้
บ่ได้ยาก
ไปหากันคือเก่า
โดย
จักว่าน้องแววตานี่ก็จักได้เฮิงบ่ได้สิมาฮอดเนาะ
จักถ่าอยู่
จักว่าน้องปลาจักสิไปก่อน
<laughs>
น้องปลาจักว่าผู้จักอยู่ไทยผู้จัก เอ้าเนาะยันว่ามี
เสื้อสายอยู่ไทยติ
เชื้อชาติทางนั้นเนาะ สายเลือดทางนั้นยันว่า
ก็บ่แน่บ่นอนบางเทื่อน้องปลาเราใหญ่เราไปอยู่ไทยก็มีเด้เนาะ
จังได แม่น
อา
คือเว้าแหละเนาะเรื่อง เฮ็ดบัตรนู่นนี่นั่นบ่ต้าก็บ่อยากเว้าเรื่อยนะ
แม่น
เว้าเรื่อยหลาย FC
ก็บ่เว้าก็อย่าอาจสิ
เพิ่นเว้า
รู้ๆอยู่เนาะ
แม่นแต่ว่าบัด ก็มีหลายคนคือเก่าได้ทักมานู่นนี่นั่นมื้อนั้นก็ปุ๊โทรตั้งแต่เชนูจนมาฮอดทางเวเข้าบ้านน้องปลาจังวางนั่นก็ได้ อย่างแนะนำเนาะ
แนะนำให้ได้รับรู้นำกันเนาะ
แม่นแต่ว่าเอ้าอย่าแหละมันผ่านมาแล้ว
มีแต่ว่าทางใจน้องปลาหรือครอบครัวป้าๆเพิ่นเนาะจัดการจัดแจง
แม่น โดยพอแล้วก็เว้าเรื่องป้าแล้วก็เราก็เก่งนะแต่งเพลงนู่นนี่นั่นยังไงเราไปใช้เลยเดี๋ยวมื้อนี้
ไปดอง
เราเคยเป็นนักร้องหรือว่าแบบอันนี้อยู่บ่
บ่เคย
แต่เราก็มีใจมักด้านนี้เนาะ
มีแววเนาะ
เอ้ามื้อเด้อแต่งเพลง
ขอมามีแต่ว่าขอมาจัดให้เลย
อันนี้ได้
โดย
เอ้าเพลงแต่งให้น้องมวยพร้อมได้น้องมวยอยู่สวรรค์พุ่นได้
โอ
น้องมว้ยนะเราก็แต่งให้
เพียงเดียวพอนี้แหละ
ฮะ เพลงอันเดียวกับเจ้าบ่
โดยต้องเพิ่นไปแปลงแน่
เอาแบบดัดแปลงเอาอะไรก็ไปให้น้องมวยนะร้องแบบนี้
เอาง่ายๆคือน้องมวยอยู่สวรรค์น่ะก็ได้รับการช่วยเหลือแม่นบ่
โอ้
โอ
ได้รับการช่วยเหลือแน่
้แล้วก็เลย อ่ะให้ร้องเพลงท่อนนี้ของน้องปลา
แม่นถือว่า แล้วก็เพลงเบาตูนอีกได้
โอ้มีอีก
ประธานป้องนะมีอีกจังว่าแบบ ลำโยกๆเนี่ยจังหน่อย
เดี๋ยวได้แบบได้จะพอฮู้บ่
ก็เบาเตียงแน่
โธ่
จักแน่ใด
บ่ได้ว่าอัน
ว่าอยู่น้ำซ่องสาวบุญมื้อนะ
แม่ป้า จะลองแต่งเพลงให้เฮาอยู่ซั่นดอก
โอ้เราแต่งได้เจ้าสิมีความสามารถร้องบ่บัดนี้เนาะคือน้องปลานี่แล้ว
อัน ยากอันนี้
คือน้องปลาใครได้ยังว่า FC ได้ฟังได้เสียงเรา
เนาะ
ถามว่านู่นห้องพิษห้องถือขี้ต่ำขี้สูงนี่มันเฮาบ่แม่นนักร้องเด้
แม่นร้องอะไรก็ร้องเนาะเพียงแต่ว่าถึง ต้องที่เราเขียนมา
แม่นเฮาก็ถือว่ามีความสามารถเด้เนาะ
แต่บ่ให้คืออ่านบ่ท่องหลายหั้นนะ ดีกว่าเราบ่เว้านะบ่ร้องเนาะ
เก่งกว่าบ่าวต้าอีกบ่าวต้าอ่านหลุดๆในกว่าหนังสือ <laughs> บ่
น้ำปลาแบบบ่เบิ่งนี่จำได้บ่
ได้
ได้เนาะเอา
เออ ถือว่าเก่งแล้วเนาะเป็นแล้ว
สมมุติว่าโอ้ยบ่แน่ได้เนาะเฮ็ดเฮือนแล้วรถบางที่จ้างคีย์บอร์ดมาขึ้นเฮือนใหม่รถเอ้าน้องปลาร้องเพลงเจ้าของอยู่จักบาทรถ แฮงได้ซ่อมมันท่องๆนี่เด้อ จังไรหรือว่าเรียนไหลขึ้นกว่าเก่าแล้วบ่
ซ้อมก็ได้แค่4 มื้อแล้วก็จือกับปากมันเจียกับสเตียเลย
เจอกับปาก แล้วก็นี่เลยเนาะ จังได๋น้องแววตาอยากพังอีกอยู่บ่
อะไรก็ได้ค่ะเนาะ
เพื่ อความมา
แน่ใจบ่
จังไดเอ้าเฮาลองรู้เท่าใดเฮายังมีความมั่นใจขึ้นนะ
เออเอาน้ำปลาจัดการเจ้า
แต่ความมั่นใจ
เอาบาดนี้
ฮะ เนาะใช่แหละ <laughs> เห็นว่ามิวสิกมาโลดนะ
มิวสิก
เออตามเป็นคนขึ้นเลย
ลองเลย ขึ้นได้ข่อยเฮงกระเต็กบ่ฮู้เลยข่อย
เพราะว่าคือเพลงนี่เฮาแฮงร้องเฮาแฮงแบบว่าฮ้องแบบจังใดเฮาฮู้เด้จุดใดมันบ่ม่วนหรือบ่ม่วน
เฮาเฮง มันยังว่าคนเราพัฒนาขึ้นหั้นนะในเฮาการใช้เสียงของเฮา
แม่นพัฒนาขึ้น โด
สิคล่องตัวขึ้นเนาะ
ย แต่ว่าก็แปลกอยู่มื้อนี้เนาะช่วยแหละคือว่ายังบ่เห็นไผมาอยู่
แม่น
มีไผมาอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
บ่ฮู้
แต่เก่าซำนี้นี่หลายอยู่เนาะ หลายเนาะ ก็เป็นบางช่วงนั่นแหละ จังน้อยช่วงแรงๆพุ่นจักได้เพราะมันแดดยังแฮงอยู่ เขาอ้ายเพิ่นก็ยันช่วงแดดอ่อนหมดแหละ
แม่นอยู่แดดแฮงคือ
แต่ว่า
กับปลูกมันว่านี่
น้องปลาพอฮู้อยู่บ่เฮือนน้องนา
ฮู้นะ
ไกลจากเฮือนของน้องประมาณ
กะ นี่ก็เฮือนแล้วก็ ทางมาทางเมืองซ้ายก็ตรงเข้าเลย
คือสมมุติเฮือนของน้องนี่อยู่ใจกลางงามมือนี่เนาะ
โดย
แล้วมันสิเลี้ยวลงข้างใต้บนห้านขายเผอบ่
แม่น
เฮือนแล้วนะแล้วก็ห่างจากห้านขายเผอไกลเติบบ่
ก็บ่ได้ไกล
โอ้บ่ไกลปานใด
เดี๋ยวจังหน่อยชุมข่อยก็สิเข้ามาบ้านละ
โอ้ถามเมื่อพบกันเลยเป็นจังซั่น
โดย
เราสิมากินเพอ
ก็อยากไปอยู่เพราะว่าบ่เคยเห็นเฮือนซานแล้วสินะ เพราะว่า มีทาง ลุงโลยแล้วนั่นแหละลุงโลยเนาะเราก็ยังบ่ได้ฝากเงินฝากหยังมาดอกแต่ว่า เราว่าอยากให้เข้าไปถ่ายเนาะ
อัปเดตเบิ่ง
อัปเดตเบิ่งแน่แล้วเพราะว่าเราก็เคยถามบอต้าอยู่เนาะเรื่องเฮือนชาติลานแป้นเราได้ บอกให้เพิ่นฟังอยู่เพราะว่าถามบ่จันเราก็ว่าบ่มีเฮือน อยู่เถียงไร่เถียงนาว่าซั่น
แม่นเราหาตัวเราเองเราบ่มีเฮือนน่ะเป็นเฮือนพ่อเฮือนแม่ แต่ว่าเฮือนเราอยู่ให้นะ
โดย
ที่หน้าเราเชียงน้อยๆนึงดอก
เนาะ เราก็อาศัยอยู่กับ ผัวลาว บัดส่วนลูกสาวนี่ปัจจุบันนี่ยังอยู่น้ำลาวอยู่บ่หรือว่าอยู่น้ำไม่เฒ่า
อยู่แบบช่องไฟนั่นลูกสาวเราค่ะ
โอ้แบบว่าอยากอยู่ทางใดก็ได้เนาะเราเนาะ
โอ้แบบนี้เอง
เพราะว่า คือยังบ่เคยเข้าไปพี่น้องเอ้ยแต่ก็ได้พ่อกับน้องหน้าเพิ่นเทื่อเดียว
ครั้งแรกเนาะ
ตอนเพิ่นสิไปไทยนั่นแหละ น้องลูกป่านะย่านเมารถก่อนมื้อน่ะเนาะ
จะไปเที่ยวไทยแล้วเนาะ
แม่ฉันได้เที่ยวไทยแล้ว หรือว่าเฮือนแล้วฉันว่าเขาอ้ายเพิ่นชวนไปสิไปบ่
ไป
ไปบ่แหน่
โอ้ถ่ายรูปแล้วน้องปลารอเฮือนสำเร็จพี่น้องเอ้ย
เนาะ <laughs> เฮือนสำเร็จก่อน เอาซะเนาะ พาวๆเด้อซะเด้อ <laughs> พาว
ถ้าไปจะกินน้องปลาจะได้คำไปไทยนี่สิไปยามพี่น้องเมื่อก่อนเนาะ
สุพรรณบุรีดิ
ไกลเติบบ่นอกจากเที่ยวอัน
พันลัก
ปอ
จากมุกดาหารไปเลย
อ๋อพันลัก
พันลัก
ด้วย
มันเข้าแถวอันโคราชเพิ่นว่าหรือว่าไกลไปอีก
เพราะว่า
ประมาณนั้น
มันไกลกว่ามึงพี่เชโปนอีก <laughs> อุ้ย
บ่ตาบ่ฮู้ว่าสุพรรณบุรีกับแถวโคราชใกล้กันบ่เลย
บ่ฮู้แล้วได้ยินแต่ชื่อคือกัน
เพราะว่าเคยแต่ว่าแวะกินข้าวอยู่โคราชเวลาเฮาซื้อตั๋วรถมาหรือเมื่อเนาะ
แม่นแม่นโคราชเคยอยู่
นอนคืนหนึ่ง
คน
ตื่นมาตะแลงฮอด
โอ้คนสุพรรณนี่เพิ่นสิออกสำเนียงแบบเน้อๆแบบหนึ่งบ่
กินข้าวเน้อสิบ่เนื้อแล้วว่าน่ะนี่
จากแล้วอันน้องพอจำได้อยู่บ่แบบสำเนียงเสียงปากคนสุพรรณ
บ่มีแต่ว่าภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลยบ่ อ๋อเพราะว่าบ่าวต้าเคยเห็นหนัง อย่างเนาะผู้กองอย่างชักอย่างแหละเพิ่นเป็นคนสุพรรณนะเพิ่นเว้าแบบเน้อๆหน่อยนึง
สุพรรณจะบอก
เอาที่ว่าเพิ่น
คุณลูกป้า คุณลูกป้า
<laughs> เอาเนาะ ถ้าบ่าวต้าเว้าผิดได้เนาะFC เพิ่นคือสิฮู้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะว่าสำเนียงเสียงปาก
ข่อยจื้อได้นะก็สิ ผู้ก้องผู้พันเนี่ย
เพิ่นเป็นทหารดอกนี่นะ เพิ่นคนสุพรรณ
จังใดก็แฟนของไมดาริกาอันลินหนังนี่นะข่อยถือว่าผู้พันหรืออิหยังสักอย่างนี่ข่อยจื้อที่แต่บ่ฮู้ว่าเสียงสำเนียงอันของสุพรรณบุรีบ่หรือจังใด
แม่นไป แม่นแต่ว่าบ้านเกิดแท้ๆของน้องปลานี่บ้านหยังก็
อืม
บ้านเป็นบ้านนะแต่ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีบ่
จำบ่ได้
จำบ่ได้ชื่อบ้านนะแต่ว่าน้ำใบแจ้งเกิดน้องเพิ่นน่ะมีเลยเนาะ
จำบ่ได้บาดนี้โอ้ มันอยู่ในแบบ
มีครบ
แม่นมีครบ
เอาง่ายคือทางบ้านเราก็เป็นแขวงเนาะหรือว่าเมืองหั้นนะ
แม่น เมืองแขวงเพราะว่าอยู่ไทยนี่เพิ่น
แล้วมันก็มีหมู่บ้านอีกบัดนี้
แม่นอยู่ไทยนี่เพิ่นสิมีจัก
จังหวัดอำเภอตำบล
ตำบล อำเภอเนาะ
หมู่บ้านคือกันอยู่
นู่นนี่นั่นอำเภอนี่จักเพิ่นสิเอิ้นแบบใดอยู่ฝั่งลาวเฮา
หลายอย่าง ข้อยบ่รู้เลยข้อย
อำเภอนี่คือเมืองบ่หรือว่าแขวง
อำเภอ
อำเภอ หรือว่าเป็นแบบ จังไดมันมีแต่อำเภอตำบลบัดทางฝั่งลาวบัดมีแต่
แขวงเมืองบ้าน
แขวงเมือง แล้วก็ตามซอยหมู่บ้านเท่านี้ อยู่ไทยเป็นหลายพี่น้องเอ้ย
น้องปลาแล้วก็ลืมแล้วเบิ่งนี่เรามาหลายปีแล้ว
เนาะ
กับน้องปลา
โอ้หลายแล้วตั้งแต่4 ปีเนาะ
มา
4 ปีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ แล้วก็ทาง จังใดพอบุญถกบุญธรรมเพิ่นก็บ่ได้โทรมาลิ้นนำบ่
เทื่อเดียว
เพิ่นก็เบิ่งคลิปเรื่องเนาะเพิ่นเห็นในคลิปอยู่ดอก พี่น้องเอ้ย เอาดีมกดีใจนำพี่แหละเฮาก็ตั้งต่อเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน แล้วมันทั่วเนาะ เขาอ้ายเพิ่น ยัง ไปไทยอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางไอ้เตียงเรายังบ่ได้มาแต่ว่ามื้อก่อนก็เห็นอ้ายเรามอบ เงินให้ค่าซุมค่าช่างอยู่ อ้ายเพิ่นมอบให้ชวนได้จ้ะน้องมื้อน่ะ
ย่อเสาแล้วก็ก่อเอวที่คานนี้
โอ้ยอเสาก็อย่างเจ้าคันนี่ แล้วก็ส่วนเอาดินเข้ายังบ่ได้ว่ากัน บ่ได้ว่ากัน
เพราะว่าเพิ่นจ้างไปทีละสเต็ปสเต็ปไปเนาะ
แม่นเฮาต้องเอาทั้งหลุมมันก่อนสินะเอาดินเข้าแล้วก็โบมน้ำโบมหยัง ตั้งวงกบก็ขึ้นไป คนก็ขึ้นโค้งหลังคาก่อนจังบ่แดดสินะ
แม่นๆ ข้อยว่าขึ้นโครงหลังคาก็ดีแล้วมันบ่แดดเนาะ
แม่นถ้าเฮาใส่โค้งหลังคาก่อนมันสิบ่แดดเวลาเฮาเฮ็ดนะ ฮะเนาะก็มีแต่นั่นแหละมื้อนี้ก็พาทางน้องแววตาเพิ่นมาเนาะเรื่องนี้แหละ
แม่น
แต่ว่า ทางท่านบ่ทันมอบให้น้องเพิ่นดอกเพราะว่า คือว่าได้มอบให้น้องเพิ่นก็ ยัง
ยังสิได้ให้เบาเตียงอีกเนาะหรือว่าบ่
แม่นยังไว้ให้เบาเตียงคือเก่า
ไว้ให้เบาเตียงเพิ่นบัดเดียวเลย
แม่นสมทบกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิทาง เบาเวียดหรือว่าทีมงานหรือว่าทางเบาต้าเนาะทางใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยยินดีเป็นสะพานบุญให้เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ เอามีแต่ว่าสิได้จบคลิปแล้วน้องเอ้ยบาดนี้หาพักผ่อน
นะ
นอนเว้นบาดนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเลยเด้
แล้วเขานอนบ่อยู่เราไปอันช่วยงานดองเขาเนาะ
แม่นโมเมนต์ว่าขี้คร้านได้พี่น้องเนาะเพราะว่า
แม่น
เฮาบ่ได้นอน
สาวเวียกะตอนดอกบ่ต่างนั่นนี่แหละ
<laughs> แม่นอยู่บ่
แม่นคนหนึ่งข่าวแต่เช้าๆ
ฮะคือ เนาะคือว่าแล้วข่อยบัดบ่ได้เห็นเหตุการณ์นำปานใดข่อยก็นอนคือกัน เอ้าเป็นเจ้าบ่าวเด้
คนที่เป็นเจ้าบ่าวนี่มีแต่นอนเด้อพี่น้องเอ้ยผู้อันบ่แม่นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เต็มที่เลยเฮ็ดเวียก
<laughs> เพิ่นให้นอนเนาะแต่ว่านอนบ่หลับดอกเสียงตู้เสียงหยังบึ้ม
แม่น
บึ้มก็ พลอยๆอยู่มื้อน่ะ
เมื่อยอยู่เนาะ
แม่นสามีก็หุ่นดีขนาดนั้นน่ะบ่ว่าเนาะ
เดี๋ยวจะเบิ่งจบคลิปเด้อสามีเด้อ
เอ้าเราก็45โลนึงดะ
โอ้
ตอนเราสินั่นน่ะ
แต่ว่าเราเป็นคนตัวอวบเด้เนาะ
ส่ำกันกับเจ้า แม่นตัวอวบ
แล้วก็เลยคือบ่จ่อยปานใด
แม่น
ข่อยต้องประมาณ55ข่อยจะพอดี
ตอนนี้เจ้าเท่าไหร่
ประมาณ45 46
45น้องปลาได้เคยติดอยู่บ่
50แล้วค่อย
50
นี่ข่อยได้นี่ซ้ำนี่
โอ้
ข่อยมันยองเกินไปข่อยนะ
แม่นบ่ ฮะ
หุ่นดีแล้วเจ้า
ข่อยยองเกินไป
น้องปลามักหุ่นซำใด
จำเอ้ยตา
มักซำนี้
ตัวข่อยมันมักซ้ำน้องปลา
นะ
เนาะสลับร่างกันซะ แต่ว่า คือเว้าเลยเนาะ ผู้หญิงนี่ซาถามนี่เขาเจ้ามักในมุง50 45บางคนก็มัก45บางคนก็มัก 50
แม่นแต่มันก็ขึ้นกับโครงร่างเขาอีกได้ผู้ใดบางคน50ก็คือสาวแววนะ50อาจจะพอดีแต่บางคนแบบโครงร่างแบบเป็นคนตัวใหญ่หั้นนะก็คำ50ก็คืออ้วนเกินไป
โดย จักเนาะเอ้าเว้าเรื่องน้ำหนักหลายหน่อยสิน้อยใจให้กันเนาะ
เนาะ
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเบิ่งซะอ่ะน้องแววตาจับกล้องให้แหน่เบิ่งเดี๋ยวเอาเงินให้น้องเราไว้ซื้อเอ็มรุ่มเอ็มร้อยสู่พอสร้างแล้วกินก่อน มีอยู่บ่นี่เนาะ ให้น้องเพิ่นนี่
จกซ้ายจกขวาอ้าวบ่มีซ้ำ
เนาะมีซับบาดนี้ หน่อยสิ บ่ต้าบ่มีเงินว่าซั่น ยอมรับเลยตัวนี้มีบ่หลาย
พอได้ใช้ได้จ่ายไปเล็ก
ไปใส่ได้จ่าย
น้อยแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ อ่ะเนาะ
ขอบใจ
โดยเนาะไปซื้อน้ำแข็งก็ได้หรือว่าดอกเอ็มร้อยเนาะให้ทางพ่อสร้างเราพี่น้องเอ้ย ใส่น้อง อย่างก็
ตาบ่
น้องมินตาเนาะพี่น้องเนาะเราได้รถจักรยานใหม่
ได้แล้ว ได้แล้วรถถีบเนาะ
ได้แล้วน้อง นี่เด้ ใช่แต่อีแตนอย่างเดียวเจ้าของไอ้นุ่มเฮียเมื่อวานของเมียเราเฮีย
รถอีแตนไอ้หนุ่มเฮียวานนี่
ตามหามันง่ายวะ
ฟ้า
แต่ว่าน้องปลาเป้าหมายเพิ่นใหญ่ได้เพิ่นอยากได้รถจักรพี่น้องเอ้ยเพอเริ่มเป็นผู้สาวแล้ว น้องมินตาแล้วบัดยังน้อยอยู่
น้องเริ่มยังน้อยอยู่
จังได๋เจ้าสิเข้าไปกินเพอเลยซั่นบ่ เนาะเอาอันนี้บ่แม่นว่าบ่ต้าพาน้องเพิ่นไปนี่นั่นนี่เลยเนาะน้องเพิ่นสิเข้าไปกินเพอแล้วก็บ่ต้าก็สิเข้าไปในเพิ่นน่ะ
บ่ว่าได้น้องเพิ่นก็สิไปอยู่ผัดเพื่อนย่างฮอดอีก
เจ้าสิพากันขี่รถจักรไปบ่หรือจังได
รู้จัก
โอเคจ้ะเดี๋ยวสิตามหลังเข้าไปเนาะ
โอ้รถจักรซะเนาะ นึกว่าย่างซั่นดอก
สิไปจอบเบิ่งน้องนาเพิ่นก่อนตั้งแต่เพิ่นมาแต่ห้องหมอแต่ไทยยังบ่ได้จักเทื่อ
แล้วมาแล้วบ่
เอ้าเราอยู่เฮือนน่ะจังว่าสิไป
เรามาแต่โดนเติบแล้วเด้เอื้อย
โอ้แต่ทั้งอ้ายเพิ่นน่ะถ่าไปจะถ่าน้องโม
อันแรกจังว่าสิลงไป ถ้าน้องโม
เอ้าแล้วคือหึงแท้เรา
นั่นนะ เอาเนาะหมอเพิ่นนัดแบบ
โอ้ มันบ่คือกันเอาง่ายๆ
ถ้า คือการบัด้เฮาสิเที่ยวไปเที่ยวมามันบัดสิ้นเปลืองอีก
โอ เอาง่ายเราได้ผ่าตัดแล้วบ่ข่อยบ่ทันได้เบิ่งคลิป
น้องโมนะ ไผ
น้องนานะ
ยังพูดเพิ่นนัดวันที่ 20วันที่ 28 บ่จันว่าจังซี่
โอ้ เอาง่ายน่ะ ไปตรวจเบิ่งเช็กเบิ่งซื่อๆว่าเกิดแนวใดรักษาแบบใด
เบิ่งแบบว่าไปกรอกประวัติซื่อๆนะ
โอ
ยังบ่ได้ตรวจครับ
้
เพิ่นไปกรอกประวัตินู่นนี่นั่นแล้วก็นัดไปเช็คไปตรวจเบิ่งบัดนี้ซี่นะ
โอ้นัดอีกต่างหากเนาะ
แม่นแม่นแม่นเอาจังใดก็ขอบมุกขอบใจเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
โดย
FC เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องมาเนาะน้องีแววตาสบายดีก่อนเจ้าเองก็ได้เนาะ
สบายด
โด
สบายด
ยสบายดีสบายดีพอแต่ไม่นี่แล้วบาดนี้คืนเนาะลืมบ่ได้แท้ๆเท่านี้นั่นไปแต่น้องแววตาเฮาก็ได้
ี
เนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ